เฮ้ย ตายแล้วแก่ โง่ นี่นอกจากจนแล้วยังโง่อีกนะนี่เห็นหรือไงว่ากวาดใบไม้มาโดนรถฉันอะตาบอดหรือไงฮะยืนทำอะไรกราบขอโทษฉันสิรู้ไหมว่ารถมันแพงแค่ไหนอะอย่าไปพิงนะ สกปรกจริงๆเลยทำไมอยากเป็นพ่อพระนักหรือไง เลือกเลยละกันจะไปอยู่กับมันหรือจะอยู่กับจีน่า
เออลุงว่าอย่าทะเลาะกันเลย
ไม่ต้องยุ่งเลยแก
ลุงลุงลุง
โอ้โหรถใครเนี่ยสวยจริงๆเลยไม่เสียแรงเลยที่ตัดสินใจซื้อมา เฮ้ย ตายแล้วแก่ โง่ นี่นอกจากจนแล้วยังโง่อีกนะนี่เห็นหรือไงว่ากวาดใบไม้มาโดนรถฉันอะตาบอดหรือไงฮะ
จะยังไงลุงขอโทษด้วยนะลุงไม่เห็นจริงๆอ่ะ
นี่ใครหลานแกฉันไม่มีย่าสกปรกโสโครกแบบนี้หรอกนะ
เออยังไงลุงขอโทษแล้วกันเนี่ยลุงไม่เห็นจริงๆลุงไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ย หยุดขอโทษสักทีได้ไหม หรือว่ามันเป็นสันดานของคนชั้นต่ำ หรือไม่ก็คงเป็นกรรมพันธุ์สินะ จนและแทนที่จะอยู่เฉยๆยังมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอีกเนี่ยเห็นไหม
คือคือก็ลุงขอโทษแล้วไงแล้วอย่างนี้จะให้ลุงทำยังไงล่ะ
นี่รู้ไหมว่ารถฉันน่ะเพิ่งซื้อมาใหม่ คนอย่างแกเกิดใหม่ร้อยชาติก็ไม่มีปัญญาซื้อได้แบบนี้หรอก
แล้วจะให้ลุงทำยังไงอ่ะ
ก็กราบขอโทษฉันสิ ยืนทำอะไรกราบขอโทษฉันสิรู้ไหมว่ารถมันแพงแค่ไหนอะอย่าไปพิงนะ สกปรกจริงๆเลย
เดี๋ยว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  นี่มันอะไรจีน่า
ก็อีแก่เนี่ยสิกวาดเศษใบไม้มาโดนรถเราเนี่ยเพิ่งซื้อมาไม่ถึงอาทิตย์อะหมองหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ เศษขยะแค่นี้เองเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างให้ก็ได้ ลุง
โอ๊ย นี่คุณมากับจีน่านะทำไมถึงจะไปเข้าข้างอีแก่สกปรกนี่อ่ะ รีบไปเหอะต้องเสียเวลาเอารถไปล้างที่คาแคร์อีกเนี่ย น่ารำคาญจริงเลยช่วยขับรถให้หน่อยนะฉันทำใจขับไม่ได้สกปรกอ่ะนี่ ไอ้แก่คนนั้นนี่อย่าบอกนะว่าตามฉันมาถึงที่นี่อ่ะ เนี่ยบ้านของฉันไม่ต้อนรับคนจนๆอย่างแกหรอกนะ แหมวันนี้แต่งตัวซะดูดีเชียวนะใครบริจาคมาให้ล่ะ
คือวันนี้ลุงจะมาที่
โอ๊ย ก็จะพูดได้แต่ละคำกลัวดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากหรือไงฮะ แล้วจะบอกอะไรให้นะคนจนๆอย่างแกต่อให้ใส่เสื้อผ้าราคาหลักล้านอ่ะก็ไม่ได้กลบกลิ่นสาบความจนความโง่หรอกนะแก่แล้วแก่เลยจริงๆนี่
นี่แม่หนู คือ
บอกให้ไปไงยังจะมาหน้าด้านยืนอยู่ได้อ๋อหรือว่าวันนี้เปลี่ยนอาชีพเป็นคนเก็บขยะนู่น ที่ที่แกควรอยู่อยู่ข้างถังขยะนู่นไป
อุ้ย
นี่ไล่ให้ไปยังไม่ไปอีกเหรอ
อ่า
ใครเป็นลูกเป็นหลานอะอับอายขายขี้หน้าตายเลย
อืม อ้าว
เอาจีน่ามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มาสักพักแล้วแล้วนี่กล้าดียังไงเนี่ยฮะให้อีแก่สกปรกมายืนหน้าบ้านเนี่ยแค่เรื่องเมื่อวานอะฉันยังแค้นไม่หายเลยนะ
มันจะเกินไปแล้วนะจีน่า
นี่คุณก็เหมือนกันนะเป็นอะไรถึงไปเข้าข้างมันอยู่ได้หลายครั้งแล้วนะจีน่ามันไม่พอใจใครอ่ะคุณก็มาด่าจีน่าตลอดทำไมอยากเป็นพ่อพระนักหรือไง เลือกเลยละกันจะไปอยู่กับมันหรือจะอยู่กับจีน่า
ก็ได้ ผมไปก็ได้ผมก็ไม่อยากอยู่คุณเหมือนกันอ่ะ ผู้หญิงอะไรอ่ะปากร้ายจิตใจสกปรกมากๆเลยอ่ะ
นี่คุณหาว่าใครจิตใจสกปรกฮะ
ก็ว่าคุณไง
เออลุงว่าอย่าทะเลาะกันเลย
ไม่ต้องยุ่งเลยแก
ลุงลุงลุง คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ยังจะไปเข้าข้างมันอีกเหรอฮะ
พ่อครับ
เออคุณนาธร นี่มันอะไรกันคะนี่คุณรู้จักสกปรกนี้ด้วยเหรอรู้ไหมมันตัวซวยมากเลยนะ
พ่อผม ไม่ใช่ตัวซวยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเฮงซวยเนี่ย ผมไม่มีโอกาสได้ลืมตามองโลกนี้แล้วครับ แล้วก็ไม่มีบ้านให้คุณได้เช่าอาศัยอยู่แบบนี้ด้วย ที่พ่อผมมาวันเนี้ย เพราะว่าคุณอ่ะค้างค่าเช่าอยู่สามเดือน และพ่อผมอ่ะไม่ใช่คนเฮงซวยอะไร และผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณถึงจงเกลียดจงชังพ่อผมขนาดนี้ ดูถูกเหยียดหยาม แสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีต่อผู้สูงอายุแบบนี้
เออ คือฉันขอโทษนะคะ คือ ฉันไม่รู้อ่ะ
และคุณรู้อะไรไหม ที่อมรไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ย เพราะว่าอมรโทรมาเลื่อนวันจ่ายเพราะพ่อของคุณไง
ทักมารัวๆเลยเนี่ย พ่อจีน่า ปีนี้พ่อไม่ได้ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเลยนะลูกร่างกายพ่อทรุดหนักมาก พ่อขาดรายได้มาหกเดือนแล้ว เงินไปหาหมอก็ไม่มี จีน่าโอนมาให้พ่อได้ก่อนได้ไหม ช่วยพ่อหน่อย พ่อจะไปหาหมอ อ้าวลุงมาเก็บค่าเช่าเองเลยใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่พอดีเดี๋ยวลูกชายลุงอาจจะขับรถตามมา
อ๋อ
ลุงก็เดินมาเรื่อยๆอ่ะคืออยากจะเดินอ่ะให้สมกับที่ลุงเคยนอนติดเตียงมานาน
<laughs>
นะ เมื่อก่อนลุงก็คือไม่ได้เดินเลย
ครับ
แล้วก็อธิษฐานไว้ว่าถ้าเกิดได้เดินก็จะเดินเรื่อยๆทุกวันอย่างนี้แหละ
อ๋อรอผมแป๊บนึงนะลุงเดี๋ยวผมไปเอาเงินค่าเช่ามาให้
อืม
แล้วผมขอบคุณคุณลุงอีกครั้งนะที่ให้ผมค้างค่าเช่าไว้ตั้งสามเดือนน่ะถ้าเป็นที่อื่นนี่ไล่ผมออกไปแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอมรก็เป็นเพื่อนของลูกชายลุงนะก็ไปเยี่ยมลุงอยู่บ่อยๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลุงก็คิดว่าอมรเป็นเหมือนลูกหลานลุง เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวลุงยืนแป๊บนึงนะยืนรอผมแป๊บเดียว
อืม อืม
ก็เพราะว่าคุณน่ะนำเงินที่หามาได้ไปซื้อเสื้อผ้าไปผ่อนรถหมด อยากให้คนดูว่ามีสตังค์อยากอยู่ในสังคมระดับสูง แต่ว่าในกระเป๋าตังค์เธอน่ะ <laughs> มีแค่เศษสตังค์
เออฉันฉันขอโทษนะคะ
คุณรู้ไหม ที่ผมยังอยู่กับคุณอยู่ตอนเนี้ย ผมคิดว่านิสัยคุณจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทางที่ดี แต่มันก็ไม่เปลี่ยนไปเลยอ่ะ สันดานคุณอ่ะ ยังไงมันก็อย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
อมร
พอ คุณลุงครับ ผมขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับที่ผมค้างค่าเดือนตั้งสามเดือน
อืม
ขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เป็นไร ไอ้สามเดือนที่ค้างเนี่ย ฉันยกให้เธอนะ แต่สำหรับเธอ เธอต้องจ่ายทุกอย่างตามเดิม
จริงๆแล้วลุง ผมคงไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแหละ ผมคงหมดเวรหมดกรรมกับผู้หญิงคนนี้แล้ว
อมรคุณจะไปไหนอ่ะ
ก็ผมก็ไปอยู่ที่อื่นไง
ฉันไม่ให้คุณไปนะ
ไว้เจอกันนะลุง
อืม
ขอบคุณครับ
อ้อผมได้คนเช่าคนใหม่แล้วนะ กรุณาเก็บของออกภายในสองวันนี้ผมจะให้คนมาทำความสะอาดครับ ไปพ่อไปลูก
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย